ดงมาคือแจ้แม่กาเมืองพยาวทิ่นที่เราเคยอยู่รวมกันตามแนวถนนที่บนเนินเลืทินสุขชันรถเลี้ยวรถหลานต่ำสูงงามตามีรถสีม่วงเวียนวนในมอโนวิ่งชะลลอรับส่งไปมาในวันหนึ่งนั้นฉันเจอ อยู่ตำราโดยสารรถมาคันเดียวกันรู้จักกันไว้ดีกว่าเราศึกษาร่วมสถาบา้านลูกชาวดงเหมือนกันมา่อคือแจ่นั้นทุกคนลูกหลานพระองค์ดาลขึ้นรถลับส่งวงเวียนตอนเย็นๆนั่ง เล่นชมอ่างงามล้างมีเธอกับฉันใช้บ่อยการอยู่เป็นประจำสุขล้นทางใจในมอหน,อน